ทุกคนมาดูน้อยหน่าค่ะทุกคนน้อยหน่าบ้านนะคะทุกคนแต่ลูกใหญ่มาก นี่ดูลูกของเขาซะก่อนนะคะทุกคนอันนี้อย่าคิดว่าเป็นน้อยหน่าเพชรปากช่องนะคะทุกคนเป็นน้อยหน่าบ้านค่ะทุกคนนี่ อ๋อลูกของเขานะคะนี่ อันนี้เนื้อหรือหนังคะ
เนื้อมีหนังจ้ะ
อันนี้เป็นเนื้อเป็นหนังรวมกันเนาะ อันนี้เป็นเนื้อเป็นหนังรวมกันนะคะทุกคน อ๋อนี่กำลังสุกกำลังน่าทานเลยค่ะทุกคนนี่ มาใครจะกินกับนกแก้วมาเด้อดีค่ะพบกับนกแก้วชาแนล คลิปนี้นะคะนกแก้วจะพามาดูน้อยหน่าค่ะทุกคนแต่เป็นน้อยหน่าบ้านๆนะคะน้อยหน่าบ้านเราค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นน้อยหน่านะคะน้อยหน่าบ้านแต่ไม่ใช่เพชรปักไม่ใช่พันธุ์เพชรปากช่องนะคะเป็นน้อยหน่าบ้านนะคะเป็นน้อยหน่าเนื้อกับน้อยหน่าหนังนะคะรวมกันมาค่ะทุกคนสวยงามมากมากเลยเบอร์นี้35 บาท ใช่ไหมคะ เบอร์นี้35แล้วเบอร์รองล่ะคะ45 35นะคะ25นะคะทุกคน45 35 25นะคะแล้วแต่ขนาดของน้อยหน่านะคะทุกคนดูสิคะอู้ อะไรนะครับ15 16 17 18มีหมด
ไม่มี มีแต่แพงเกิน
<laughs> นะคะนี่ค่ะทุกคนนี่ดูน้องเขากำลังคัดไซส์เลยนะคะนี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ นี่สวยมากเลยค่ะทุกคนดูนี่น้อยหน่าทั้งนั้นเลยนะคะนี่ มาค่ะที่ตลาดไทนะคะ ซอย14นะคะน้อยหน่าทั้งหมดนะคะจะมาร้านพิมพ์โชคพิมพ์ข่าวก็ได้นะคะทุกคน เบอร์ พิมพ์วลาอ้าวพิมพ์วลานะคะเบอร์โทร097นะคะ456 9692นะคะเจ๊จิ๋วมาได้นะคะทุกคนมาได้ค่ะที่นี่นะคะโหน้อยหน่าเข้ามาเยอะมากเลยนะคะโอ้โหจากปากช่องโดยตรงนะคะส่งตรงตลาดไทเลยเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยค่ะดู สวยงามมากเลยค่ะทุกคนน้อยหน่าที่ร้านพี่เขานะคะโอ้โหจะเอาไปขายจะเอาไปกินหรือว่าจะเอาไปทำบุญได้นะคะทุกคนมา โอ้ สุดยอดไปเลยค่ะดู นี่ เยอะมาก อะไรมันจะเยอะป่านนี้ อันน้อยหน่าที่เป็นลูกสีม่วงไม่มีเข้ามาใช่ไหมคะ น้อยหน่าที่เป็นลูกสีม่วงเอาเขาเรียกน้อยหน่าอะไรนะน้อยหน่าข้างเหรอ เออน่ะอันนั้นน่ะหวานมากเลยอันนั้นน่ะ นะคะ ทุกคนดีอะดูนอนนี้นกแก้วพามาดูน้อยนาค่ะ ทุกคน สวยงามมาก แต่ละร้านละร้านของเขา โอ้ขอบคุณค่ะนะคะ นี่พี่เขาให้ไปทานอีกนะคะ ทุกคนโหลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ยอันนี้สุกแล้วนะคะ นี่พี่เขาให้ไปทานนะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนะคะ นี่ตัวนี้นะคะนี่ ขอบคุณนะคะ นี่ อันนี้ก็คือร้านของเขานะคะ ทุกคนมาได้ค่ะ ทุกคนน้อยนาบ้านเยอะมากนะคะแล้วก็ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะ วันนี้นกแก้วพามาดูน้อยนาค่ะ ทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ นี่ สวยจริง สวยมาก สวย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 นะคะ ดูแต่ละตะกร้าตะกร้าซะก่อนนะคะนี่ โอ้โห ไม่อยากจะเอ่ยเลยจ้า สวยเกิน นี่ มาพังนี้ก็จะเป็นเพชรปักช่องแล้วนะคะ นี่ ขาวเลยนะคะ นี่ นี่เพชรปักช่องทั้งหมดเลยนี่ นี่ หนุนน้อยหนาบ้านนะคะ หนุนโล15 บาทก็มีนะคะ นี่ นี่ วันนี้พามาดูน้อยหนาเลยแหละนี่โอ้โหสวยจริง ซอยนี้ทั้งซอยเลยนะคะ ทุกคนซอย14นะคะ มีแต่น้อยหนาทั้งหมดเลยนะจ๊ะ มาได้เลยจ้า มามามานี่นะคะ นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกแก้วชาแนลด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เพื่อจะให้นกแก้วได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้จ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า น้อยหนาสวยมาก